น้าน้าเคยได้ยินคำว่าอำนาจการรบที่บ่มีตัวตนคือกำลังใจบ่ครับ บ่ว่าเราสิเฮ็ดงานมาเมื่อยปานใด หนักปานใดนะครับ พอเราได้มาเห็นหน้าพ่อแม่ลูกเมียนะครับ เราก็เซาเมื่อยไปแบบว่าบ่มีข้อแม้เลยนะครับ นี่ล่ะครับเขาเอิ้นว่าอำนาจการรบที่บ่มีตัวตนคือกำลังใจครับผม หลายคนเพิ่นก็ท้วงว่าบ่กินบ่สูบบ่เที่ยวเป็นหยังคืออยู่ได้คือมีความสุขในแต่ละมื้อเอาอิหยังมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ผมก็อยากจะบอกว่าความสุขของแต่ละคนมันบ่คือกันครับผม ของผมก็คือได้เห็นหน้าลูกเมียพ่อแม่เพิ่นได้มีความสุข ได้เห็นเพิ่นกินอิ่มนอนหลับนี่ล่ะครับคือความสุขของผม ผมก็พยายามเฮ็ดให้เพิ่นบ่เมื่อยนะ เพราะว่าเพิ่นเมื่อยเพื่อเรามาหลายแล้ว การที่เรากตัญญูต่อพ่อแม่หรือว่าผู้มีพระคุณนะครับผมบอกเลยว่าชีวิตเราบ่มีตกต่ำครับผม เบิ่งชีวิตเราคือจั่งมันสิจม แต่ว่ามันก็บ่จมครับผม มันสิคือจั่งมีอิหยังมาประคับประคองเราให้เรารอดไปได้ทุกอุปสรรค ผมก็เชื่อว่าหลายคนที่ออกมาหากินต่างบ้านต่างเมืองนะครับ ส่วนมากบ่ได้หากินเพื่อเจ้าของนะครับ ส่วนมากสิหากินเพื่อคนข้างหลังนะครับ เพราะว่ามาห่างไกลจากบ้านนะครับ เอาความหวังมาหลายแรงนะครับ บ่ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ เพิ่นให้ความหวังเราหลายแรง มันก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เฮ็ดให้เราได้รู้จักเฮ็ดแนวแปลกแปลกใหม่ใหม่นะครับ อิหยังที่บ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ด อิหยังที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็น มันก็สิคือจั่งงานที่ผมนั่งเฮ็ดอยู่ตอนนี้นะครับ แต่กี้ก็บ่รู้ดอกครับว่ามันคืออิหยัง พอได้ศึกษาดีดีนะครับก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่มักหาหนูนานะครับ สมัยที่ตอนผมบ่ทันได้รู้จักตอกสั่นหนูหลังเกี่ยวข้าวแล้วผมก็มีแต่ถือบ่วงนี่ครับลงทุ่ง มันก็พอได้อยากได้กินครับผม หลังจากที่มารู้จักตอกสั่นหนูบวกกับที่ผมมีงานประจำอยู่แล้วออกไปหาใส่บ่วงบ่ได้นะครับก็เป็นอิหยังที่ตอบโจทย์เลยนะครับ เพราะว่าทั้งสิงานทั้งสิเบิ่งลูกเบิ่งเมียนะครับก็มีแต่ตอกสั่นหนูนะครับ เลิกงานมาก็ไปเลย ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์หาหนูที่คล่องตัวเลยทีเดียวนะครับ ยามกลับสารคามกลับฮอดบ้านค่ำค่ำก็ได้ตอกกับผานี่ล่ะครับ ถือต่องแหน่งต่องแหน่งเข้าหมายไป คราวเดียวก็ได้หิ้วหางมาให้พ่อเฒ่าเพิ่นได้หลกขนเฮ็ดแนวอยากแนวกินครับ ตอนถือตอกไปสั่นใหม่ใหม่ผู้ใดก็ว่าผีบ้าครับผม แต่ว่าพอได้เห็นผลงานมาช่วงหลังหลังมีแต่ผู้บอกว่าเอาจักโลสองโลแหน่เด้อเพิ่นว่า ก็ยังมีอีกหลายหมู่บ้านนะครับที่เพิ่นยังบ่ทันได้รู้จักตอกสั่นหนู เพราะว่าตั้งแต่ผมไปตัดไม้ไผ่บ้านอยู่ใกล้ใกล้กันนะครับ เพิ่นก็ยังบอกว่าบ่รู้จักนะครับ ถ้าผู้ใดได้ไปเป็นคนแรกแรกของหมู่บ้าน ผมบอกเลยนะครับว่าสิเป็นพระเอกในหมู่บ้านนะครับที่รู้จักตอกสั่นหนู จะมีแต่คนเข้ามาถามเลยนะครับว่าใช้งานแนวใดสั่นแนวใดหนูเวลามันเข้ามามันสิเข้าแบบใดนะครับ เพราะว่าตอนผมสั่นใหม่ใหม่ก็มีแต่คนเข้ามาถามแบบนี้ล่ะครับ ผมก็เลยเอาประสบการณ์มาแชร์ให้ฟัง หรือว่าน้าน้าท่านใดที่เคยสั่นตอกมาแล้วนะมีประสบการณ์ในการว่าที่มีคนเข้ามาถามว่ามันคืออิหยังนะครับก็แชร์ให้ฟังนำแหน่เด้อครับเด้อ เพราะว่าผมเฮ็ดแรกแรกนะครับผู้ใดก็มีแต่อุยมีแต่อุยเพิ่นก็ว่าหนูหนูอิหยังสิมาเข้าตอกไม้ไผ่จนเฒ่าซุมื้อนี้ล่ะครับผมก็ยังมีมือใหม่หลายหลายคนนะครับยังทักเข้ามาว่าสั่นแนวใดใช้งานแนวใดนะครับก็สามารถทักมาได้นะผมก็แนะนำได้ตลอด ถ้าถามว่าสั่นตอกเป็นปานใดเก่งปานใดแล้วคือได้มาแนะนำแบบนี้นะผมก็บอกได้เลยว่าผมยังบ่ทันได้เก่งปานใดนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าผมสามารถแนะนำคนที่สั่นบ่เป็นสามารถสั่นจนว่าหนูเข้าได้นะครับ นี่คือจุดประสงค์ของผม ถ้าจะให้ผมสอนน้าน้าสั่นตอกเก่งนะผมสอนให้บ่ได้ครับผม แต่ถ้าให้ผมแนะนำให้น้าน้าสั่นตอกเป็นนะผมพอสิสอนได้อยู่ แต่กี้ผมก็บ่คิดว่าสิได้มาสั่นตอกดอกครับ เพราะว่าแต่กี้เจ้าของก็ใส่บ่วงเป็นอยู่ ก็ข คิดแค่ว่าใส่แต่บ่วงก็พอแล้ว บ่จำเป็นจะต้องสั่นตอก แต่ว่ามาซุมื้อนี้บ่ได้ครับผม เราต้องเก่งหลายหลายทางนะครับ เราต้องเป็นหลายหลายทาง ถ้าบ่ได้อย่างหนึ่งก็ต้องเอาอีกอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะหาเลี้ยงครอบครัวเนาะครับ นี่แหละครับเขาว่าเสาหลักของครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญครับผม เราก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้ครอบครัวเบิ่งเนาะครับ ถ้าผู้ใดเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้ว ผมก็ขอขอบคุณทุกคนเด้อครับเด้อ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามไว้นำนะครับ ถ้าผู้ใดมักหาอยู่หากินแบบนี้ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆ ครับผม มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ